อ่ะ เราจะมาพูดถึงเรื่องของ FTG กันนะครับ ในเกมนี้ FTG Max อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย วิธีการเพิ่ม FTG หรือความเหนื่อยล้านะฮะ ผมขออนุญาตเรียกว่า FTG แล้วกัน ฝั่งซ้ายคือขวดน้ำยา ฝั่งขวาคือเงินโก น้องสามารถฟื้นฟูเพิ่ม FTG ได้โดยการเพิ่ม อ่าขวด FTG ครับ แล้วขวด FTG เนี่ยเราสามารถใช้ได้ประมาณ สอง ครั้งต่อ หนึ่ง วันนะครับ ในการเพิ่ม FTG หนึ่ง ขวดเพิ่ม FTG ได้ประมาณ ห้าสิบ FTG นะฮะ อ่าแล้วทีนี้อ้าวแล้วขวด FTG เนี่ยหาหาได้จากที่ไหนบ้างพี่ หลักๆก็ได้จากการเติมเงินครับ มาดูที่มอฮะ เห็นมอไหมมอ อ่ากดไปที่มอนะครับ เสร็จแล้วก็มาดูตรงบัตรเนี่ย มันก็จะมีบัตร Monthly Pass นะ ถ้าเกิดบนคอมก็คือใบฟ้าใบส้มใบม่วงของเรานั่นแหละของเรานั่นแหละฮะ ก็จะมีแบ่งเป็น สอง ใบก็คือเป็นการ์ดรายเดือน ราคาประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทมั้ง อันแรกนะฮะ ก็เมื่อเราซื้อปุ๊บเราจะได้สิ่งที่เรียกว่า ดี เอ็น Point ครับ คุ้นๆกันไหม ดี เอ็น Point ใครเล่นบนคอมจะคุ้นหูคุ้นตากันดี ซื้อบัตร Monthly Pass แล้วได้ ดี เอ็น Point เอามาซื้อของในเกมนะครับ แล้วก็ได้เงิน Gold Lock นะฮะ แล้วก็ได้ขวดน้ำยา FTG สอง ขวดทันทีนะครับ แล้วก็กุญแจกระต่าย แล้วก็ตั๋ว เพิ่มโอกาสตีบวกนะครับ ส่วนบัตรอันนี้ก็เป็น Monthly Pass เหมือนกัน แต่ว่าเป็นแบบว่าเป็นบัตรที่ดีกว่าราคาประมาณ สามร้อย กว่าบาทเกือบสี่ร้อยนะครับ อืมอ่ะทีนี้พอเราได้ ดี เอ็น Point แล้วไงต่อ เราก็มาดูที่ไอเทมตรงนี้ฮะ มันก็จะมีอ่าตรงนี้ อันนี้เขาเรียกว่าร้าน วี ไอ พี แล้วกัน ขออนุญาตเรียกว่าเป็นร้านค้า วี ไอ พี แล้วกันจะได้ไม่งงนะครับ ในร้านค้า วี ไอ พี วี ไอ พี เนี่ยเราก็ต้องเอาแต้ม ดี เอ็น Point ที่เราได้มาฮะ มาซื้อขวด FTG ได้ เนี่ยฮะ เราก็เอาอ่า ดี เอ็น Point ของเรามาซื้อขวด FTG FTG ได้สองขวด นะฮะสองขวดต่อวัน อ่าสองขวดต่อวันนะ เราก็ซื้อทุกวันวันละสองขวดสองขวดทุกวันนะฮะ ก็ประมาณนี้นี่คือวิธีการหาขวด FTG นะครับ อ่าแล้วก็จะมีเรื่องของกิจกรรมแจกนะ มีแจกตามระยะเวลานะ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะมีแจกอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อนนะ อยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวหาแป๊บนึง แอดแมวก็ลืมแล้วเหมือนกัน มันมีหลายปุ่มเกิน เดี๋ยวหาแป๊บ หาแป๊บ อยู่ใส่เนาะ อ่า ไอที่แจก FTG ฟรี อ่า นี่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 เสบียงรายวันก็มีแจกขวด FTG เหมือนกันครับ ก็จะมีแจกตอนเที่ยงนะ ตอนเวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกามีแจกขวด FTG ฟรีนะครับ แล้วก็ตอนเย็นตอนอ่าช่วง สิบแปดนาฬิกาถึง สามทุ่มนะฮะ ก็แจกขวด FTG เหมือนกัน อืม แจกเหมือนกัน สำหรับใครที่อยากได้ฟรีก็สามารถมากดเอาได้นะฮะ กดฟรีได้ สอง เวลานะครับ นอกจากเติมเงินก็มีฟรีตรงนี้แหละ สองที่ นอกเหนือจากนั้นแล้วมีตรงไหนอีกไหมเดี๋ยวหาก่อนนะ นอกเหนือจากนั้นแล้วก็ไม่มีแล้วฮะ หมดแล้วมีแค่นี้นี่คือขวด FTG อ่ะโอเค จบเรื่องของขวด FTG แล้วนะ ต่อไปฝั่งขวา ฝั่งขวาเนี่ยเราสามารถใช้เงินโกในเกมนะครับ ในการกดเพื่อซื้อ FTG จำนวน หนึ่งร้อย แต้มได้ อืมซึ่งทุกคนก็ต้องกดอยู่แล้วเนาะ ก็ต้องยอมเสียเงินโกไปครับ เพื่อแลกกับ FTG จำนวน หนึ่งร้อย นะฮะ แอดแมวก็กดไปแล้วประมาณ สาม ครั้งเพื่อดันตัวเองขึ้นไว้ยี่สิบสี่ครับ อ่า และนี่ก็คือวิธีการเพิ่ม FTG ในเกม Dragonnest Mobile อ่า ก็มีหลักๆก็ประมาณนี้มั้ง อืม คร่าวๆคร่าวๆคร่าวๆโอเค อ่ะ เฮ้ย ลืมโปรโมทกลุ่มเลย ฝากกลุ่ม Facebook ด้วยครับ เออ นี่นี่นี่กลุ่ม Facebook ใครยังไม่เข้าเข้านะฮะ Dragonnest M Classic ที เอช กลุ่มแอดแมว ฝากกลุ่มด้วยครับ เนี่ยขายของเก่ง